BODY SERIES จาก Amway is concentrated refreshing body wash เป็นสูตรที่ทำความสะอาดผิว และปรับสภาพผิวกาย ส่วนผสมของ Body Series ก็คือ ข้าวโพดน้ำมะพร้าวนะครับทำให้ผิวนุ่มนวลสดชื่น วิธีใช้ครับ บีบใส่มือ หรือฟองน้ำหรือผ้าอาบน้ำนะครับ ทำให้เป็นฟอง จากนั้น ชำระร่างกาย ตามด้วย อาบน้ำด้วยล้างให้สะอาดด้วยน้ำธรรมดานะครับ รับรอง สดชื่น